ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่นะฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะฮะ ลูกค้านำมา turn นะครับ กับเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ Entry ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ได้นำตัว Toyota Vigo นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว G เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบสาม นะฮะ คันนี้นะครับ นำมา turn นะครับ เป็นรถมือเดียวนะฮะ สีบรอนซ์ทองนะครับ นะถ้าลูกค้าคนไหนกำลังมองนะฮะ หรือว่ากำลังหารถ โตโยต้าวีโก้แชมป์นะฮะ เครื่อง สามพัน นะฮะ ก็นี่ก็ได้เข้ามากับบริษัทเพชรยนต์ของเราแล้วนะครับนะก็ก่อนที่จะไปชมนะครับ ออปชันฟังก์ชันของเขานะฮะ ก็รบกวนนะครับ ลูกค้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ฮะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ก็เป็นอาณาจักรนะฮะ รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีเลยทีเดียวนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมออปชันของฟังก์ชันของเขาก่อนละกันนะฮะ คันนี้นะฮะ เนื่องจากรถเข้ามาใหม่นะฮะ เรายังไม่ได้ทราบราคานะฮะว่าราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวคันนี้อาจจะเป็นตัว Toyota VIGO Champ นะฮะ สามจุดศูนย์ PRERUNNER เกียร์แมนนวลนะฮะ นะครับ เป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ Intercooler นะครับ นะเป็นตัวรถกระบะที่ยอดฮิตเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีลูกค้าหลายท่านนะฮะที่กำลังสนใจตามหาอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ นะครับ ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับ หรือว่าจะเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทของเรานะฮะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงนะครับถึง ห้าโมงครึ่งนะฮะคันนี้นะฮะไฟหน้าของเขานะครับก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับโคมไฟใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกระจังหน้านะครับ สีเทานะครับนะครับ ตัดกับสีโครเมียมนะฮะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะฮะป้ายทะเบียนนะฮะกไก่ทอทงนะครับแปดเก้าหกห้านะฮะทะเบียนพระนครศรีอยุธยานะครับผมนะฮะ นะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะฮะของเขานะครับ ก็จะมีโป่งล้อมาให้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่นะครับสีนะฮะสภาพเดิมๆนะฮะไม่มีเก็บสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนี่ฮะสภาพที่รถเพิ่งเข้ามาเป็นยังไงนะครับ พาให้ผู้ชมได้ดูเลยก่อนเลยนะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปปรับสภาพขัดสีอะไรต่างๆนะครับนี่นี่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของยางนะฮะจะได้เป็นยางไม่ใช่ไม่ใช่ลินนะครับผมนะฮะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะซีรีส์ยางก็จะเป็น สองหกห้า นะฮะ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กอลลอยเดิมแท้โรงงาน แม็กหกรูนะฮะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วด้วยนะครับผมนะยางก็ใช้ได้อยู่ประมาณ ปี สอง ปีใช้ได้อยู่นะฮะผมในส่วนของซุ้มล้อนะฮะนี่สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเนาะนะครับไม่มีนะครับรอย จมน้ำนะฮะรอยสนิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะเรามั่นใจได้เลยนะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เพราะว่ารถของเรานะครับจะคัดพิเศษนะฮะเกรด เอ นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับ ที่มีประสบการณ์นะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็บริษัทของเรานะครับ เปิดนะฮะก่อตั้งก็จากนะครับ ผ้าใบนะครับ ธรรมดาตอนนี้เรามีโครงสร้างที่แบบ ใหญ่นะฮะในพื้นที่นะครับห้าไร่กว่านะครับ เรามีถึงสามสาขานะฮะขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะฮะซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราได้รถสวยรถดีรถเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีการย้อมแมวนะครับ นะฮะในส่วนของด้านข้างนะฮะก็จะมีนะครับเพจนะครับ Hilux นะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นสีโครเมียมนะครับหูช้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ด้ามเปิดนะฮะก็จะเป็นสีโครเมียมติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกระจกออโต้อเลิมนะครับนี่นะฮะ เป็นกระจกแท้เลยนะครับ ติดฟิล์มมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ ในส่วนของ ท้ายกระบะนะฮะในส่วนของคัสซีนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะไม่มีรอยสนิมเลยเห็นไหมฮะคุณผู้ชมนะครับผม นะครับผม ก็มีโป่งล้อมาให้ด้วยนะครับ ตรงท้ายกระบะก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์นะฮะ Ultimate นะครับ ตัว Performance PRERUNNER ติดมาให้เรียบร้อยส่วน ในส่วนของ ไฟท้ายนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาเป็นสามมิตินะครับ นี่นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มีตัวโครเมียมนะครับขีดตรงกลางมานะครับกันชนก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้นะครับผม สวยๆเลยนะฮะสนใจนะฮะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับกับเจ้าตัววีโก้คันนี้นะครับสวยจริงๆนะฮะในส่วนของตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับผม ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของกระจกด้านหลังนะฮะก็ มีไล่ฝ้านะครับมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะในส่วนของ ภายในกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ นี่นะครับสภาพห้องเครื่องนะครับกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคันนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องนะครับ หนึ่ง เค ดี นะครับเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับความจุอยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับผมนะตัวเครื่องนะฮะไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะฮะในส่วนของน็อตฝากระโปรงต่างๆเดิมๆไม่มีขยับเลยนะครับผมนะฮะเพจนะครับก็จะเป็นรถนะครับเดือนมกรานะครับปี สองพันสิบสาม นะครับผม นะฮะตัวนี้นะครับคานเดิมนะฮะคานเดิมนะครับผมนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับในส่วนฝากระโปรงครับเดิมๆนะครับนะฮะนี่นะฮะสังเกตได้เลยว่ามีในส่วนของ ตัวปั๊มนะฮะโลโก้โตโยต้าติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นะครับผม บอกได้เลยนะฮะใครกำลังมองหานะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะนะครับยังไงก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวก่อนจากกันนะฮะก็ นะ detail อีกทีนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Vigo นะครับ ตัว PRERUNNER สามจุดศูนย์ นะครับเป็นเกียร์ manual นะฮะ นะครับเป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ Intercooler นะครับนะตัวบล็อกเครื่องจะเป็นตัวรหัส หนึ่ง เค ดี นะครับนะครับราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งในส่วนของใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ราคามานะครับผู้ชมนะครับนะครับยังไงขอฝากด้วยนะครับ Toyota Vigo สามจุดศูนย์ PRERUNNER เป็นสี่ประตูนะครับนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับปีสิบสามนะฮะนะฮะก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ